วันนี้พาน้องวัวมาลุยหน้าสวนจ้ะ นี่บริเวณหน้าสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกจ้ะ อันนี้เป็นทุ่งไมยราบจ้ะ เดี๋ยวจะให้น้องวัวช่วยตัดหญ้ากันหน่อยนะจ๊ะ เหนื่อยแล้วเหรอคนงานจ๊ะ เอาคนงานเหนื่อยแล้วเหรอ <laughs> เมื่อคืนดึกเลยคนงานนี้ เมื่อคืนเที่ยงคืนแล้วยังกินหญ้ากันอยู่อีก แล้วคนงานนี้ทำไมนี้ หลับพักผ่อนมากเลยเหรอ
หมาเที่ยวเห่าลิงบุกไหมนู้
โอ้ไปดูลิงก่อนดีกว่าพี่ เฮ้ยระวังคนระวังคน เอาเอาเอา
ปักเตียงเหรอ
อืม
ได้มาเลยจับละ
อันนี้แม่ลูกอ่อนจ้ะ อ้าวแม่กระดิ่งกินใหญ่เลย ขยันกินจริงๆอือฮึอ้าวเจ้าหนูผีโอ้เดี๋ยวนี้อ้วนเนาะอ้วนหรือท้องเนี่ย อ้วนเนาะ กินเยอะๆโตไวๆนะจ๊ะ นี่เป็นสวนยางอีกแปลงที่หน้าสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกจ้ะ ให้ น้องวัวมากินหญ้ากัน อ่ะคงต้องปล่อยให้เขากินต่อไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ